แกงเห็ดผึ้งกันก่อนเด้อวันนี้ มันจะสีบานๆ เนี่ยจักหน่อยแล้วกะยามัน มันก็สิแซ่บดอก
แข็งเลย
ก็แข็งมาแล้วยาย
เออ
แกงแซ่บๆ จวดๆ อร่อยมาก
เฮาก็ได้เห็ดมาแล้ว ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้ว เฮาก็สิแกงเห็ดผึ้งนะคะ เห็ดผึ้งครามเด้อค่ะพี่น้องคะนะคะ แซ่บๆ นะคะ ปีนขึ้นไปยัง <laughs> ปีนขึ้นไปเอายอดอันผักติ้วเด้อค่ะพี่น้องคะนะคะ ผักติ้วก็คือปลูกเองเด้อพี่น้องเด้อนะคะ เฮาบ่ได้ไปซื้อเนาะ ยอดกำลังออกหลายๆ ตอนนี้ก็คือแบบขึ้นปีนกำแพงขึ้นไปเก็บเอาเลยเนาะจ้ะ <laughs> อันนี้ก็คือความสุขของเราอีกแล้วนะทุกคน ก็คือจะกินแกงเห็ดแซ่บๆ จ้า แซ่บๆ นัวๆ เลยนะคะ ถ้าใส่แกงอันเห็ดนี่มันสิแซ่บพอดีนะคะทุกคน ถ้าเราใส่ผักอย่างอื่นที่มันส้มๆ ก็คือมันอาจสิส้มแฮงโพดนะคะ แต่ว่าเราใส่ผักติ้วนี่มันสิแซ่บนะคะ เพราะว่าผักติ้วนี่เป็นผักที่แบบเขาเรียกว่าใส่จริงๆ นะคะ ใส่ต้มกบ ใส่อันอีหยังกะต้มปูต้มปลานะคะ ต้มไก่กะแซ่บเด้อค่ะพี่น้องคะนะคะ เฮาเก็บเอายอดมันมาใส่ต้มอันแกงเห็ดมื้อนี้เนาะ บ่ใส่ต้มกบต้มปลา <laughs> นะคะ ได้มาแล้วนี่ไงนะคะ ยอดมันสวยงามมากเลยนะคะทุกคน ยอดงาม งาม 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 <laughs> นะคะ เราก็ได้เวลาแล้วนะคะทุกคน น้ำก็เดือดเดือดเดือดแล้วนะคะทุกคน เราก็ใส่น้ำปูน้ำปลาใส่อิหยังลงไปนะคะทุกคน เราก็ใส่ ล้างเสร็จแล้วเราก็ใส่แกงเห็ดไปเลยนะคะ แซ่บๆ เด้อจ้าพี่น้องคะนะคะ รับรองว่าอร่อยแซ่บนัวแน่นอน ป๊าป๊าต้องบอก โอ้ยนะ แซ่บแซ่บ <laughs> ตอนนี้ก็คือแบบใส่พริกลงไปแล้วนะคะทุกคน ใส่แกงเห็ดเนี่ยบ่ต้องใส่หมากพริกหลายเด้อค่ะ เพราะว่าถ้าแกงเห็ดแล้วมันเผ็ดเกินอย่างเงี้ยนะคะ มันสิบ่แซ่บตัวนะคะ เราน้ำเดือดๆ แล้วเราก็ใส่ผักลงไปเลยนะคะ มีผักมะอื้อ ผักหวานนะคะ แล้วก็มีผักอีตู่พร้อมเด้อค่ะ โอ้ยแซ่บค่ะ หอมคักเลยนะ หอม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  อร่อยน่ากินมากเลยนะทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็คือยั่วมากเลยนะทุกคน ใครที่แบบยังบ่ทันได้กินแกงเห็ดในช่วงเวลานี้นะคะ ก็คือช่วงนี้เห็ดออกเด้อค่ะ ฝนตกแล้วก็เห็ดออกเนาะพี่น้องเนาะ ยายเพิ่นไปเก็บมาให้นะคะ โอ้ย สะออนสะออนค่ะ เพิ่นเก็บใส่ตู้เย็นพร้อมนะคะ เพิ่นต้มแล้วเพิ่นก็ใส่ตู้เย็นไว้หลายหลายถุงอยู่ เพิ่นสิฝากไปให้หลานสาวเพิ่นเนาะค่ะ อันนี้ก็คือแกงเห็ดของเรานะคะ ตอนนี้ข้าวเราก็นะคะ สุกแล้วค่ะทุกคน ข้าวก็สุกแล้วเด้อ ไปกินข้าวกันแซ่บๆ จ้าทุกคนกับแกงเห็ดจ้า